ท้องก็สิเต็มตาแล้วล่ะ พี่น้อง
สี่มือเนาะ
บุ้ย มันก็ดูนี่ตัวนี้พ่นยังปูคักละ
บ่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 ใหญ่ซ้ำบางหันเนาะซุม
อืมปูหอยนี่ อยู่จังซี่นี่ นี่งัดขึ้นบัน อืม อืมก็อยู่จังซี่เห็นบ่
ใหญ่ปะ
บ่ใหญ่ปานใด แล้วก็ใหญ่อยู่
เอออันนี้พวกข่อยพอเนาะ
หน้าเออหน้าเขาตุนตุนเนาะ
ปากปีนคุณลิ้นคุณลิ้นอยู่
หน้าเขาตุนตุนดีดี
โอ้ยเขาว่ามันปากปลาบู
<laughs>
มันคือปากปลาบูอีหลี ปีนคุณลิ้นอัน หรือว่าฟ้าวกินเยอะๆกัน
ปูหอย
ฟ้าวกินเพิ่นสิเก็บลูกหลายเยอะๆกัน
มันตึกจังสีแมนแล้วเนาะ ปูปูอีกแล้วบ่
เออมันข่อยเอาเอาเอาออกก็สิมีอยู่เด้เนาะ
มันจะปูปู
ที่เฮาอันนี้นะ
ปูหอยพี่น้อง มันแมนบ่ มันจะ มันอยู่บ่
ก็ย่าน
มันอยู่บ่
ก็ย่านกิ้งนั่นใบไม้มาบังไว้อยู่ดอกย่านคุณมาหัวนี่จ้ะ
อืมอืมบ่ใหญ่
อืมน่ะเดียว
น้อยๆเอง ว่ามันปูคือหนึ่งหัน เลยบี้หาเอาได้บอกหอยก็ได้ <laughs> มันเป็นคือจังขี้ดินไปเบิดเนาะ
อืมอืม
ไอ้ท้องก็ได้เลย โอ้ปูคือเก่าบ่
อันนี้บ่ปานใดอันนี้บ่ปูปูอยู่แต่ว่าหั่ง
เดี๋ยว
แห่งบ่ตันเด้อดิ
มันปูทวด
กับปูทวดโคตรของปู
อืม
มันปูทวด
ไปค้ำเอา อืมอันนี้ยังนั่นเนี่ย เลนนะ
ใช่ล่ะ
<laughs> มันน้อยๆกักแต่ละ
เหรียญ เพราะว่าเหรียญปูก็ยังก็ยังว่าอยู่
ไอ้ตะเปาะอยู่ นี่เลนก็มี บ่เอาดอกเลนหน่อยโพด
อืมเขาอยากยังอยู่นั้น
อืม
จะเลี้ยงเขาแย่ให้นะ
แตกๆอีกแล้วมันไง
พูดนี่ปลาไหม
แตกๆกับแมนโหลดด้วยเนาะ
เขาปลาไหมเขาปลาไปนาปลาขิ้งบางเอ่ยกัน ว่าแต่เขาปลาไหมเขาปลาไปนาปลาขิ้งบางเอ่ย
หนูว่าหนูเหลาใหม่ตะเกียบได้พุ่นแล้วนี่
นั่นละ ว่าจะแม่นเล่นละบ่เฮ็ด
โอ้ยระเบิดอ่ะ
ละบ่เสียปอกปอกแป๊กแป๊กเล่นน้ำมันต์ฟ้ามันได้หุ่นนี่บ่
อืม อืม
หุ่นอยู่ทางใต้พุ่น
ถึงหอยเน่าแล้วเลย
อยู่ทางในเนาะ
อืออ่ะ
มาแล้ว
มันอยู่ใต้ใต้พุ่นน่ะ
มาค่ะบักหอยเน่า
อืม
มันอยู่ใต้ใต้
มันไม้น่ะมันอยู่ใต้ไม้เขาก็ยังมันอยู่ใต้ไม้
เมื่อกี้หนูเห็นหัวนอนอ่ะ นี่ได้บักหอย
ตึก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 
จูบูจูบู
ชุบปู
ตึกตึกละตึกตึกละ
จูบูจูบู
นั่นบ่มันตึกตึกบ่
ไปบ่เบิดลงทัว ทัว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 
อะไรตัวโน้ตหกที
คน จะเพิ่มแล้วก็นั่น
หอยโข่งแม่คือบ่มี
เพราะว่ามันเบิ่งตาข่อย
อันนี้อีหยังซั่นนี่ เออจะเป็นหน่วยน้อย
เพราะว่ามันเบิ่งตาข่อยเจ้าก็เบิ่งอยู่เสร็จ
เบิ่งน่ะ เบิ่ง
เก็บเอาลี่หลาขวดจะได้ลี่ตุก
นี่ต้นหอดขวดด้วย
อ๋ออีหลีข่อยไปปลาข่อยบ่ถิ่มได้เสียได้นะพี่
ตึกตักตักตัก
โอ้ลี่ตุนว่าหมายลี่ตุนลี่ตุน
ตักตักนี่อีหยังตักตักนี่มันก็ดู
ลี่ตุนขวดให้หยังใช่ไหมลี่ตุนยันบ่ได้ขาย
ตัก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  โอ้มึงนะ
นี่ล่ะ
แมนปูบ่ อืม ใครอยู่
อืม
หน้าโบโบ หน้าโบโบแต่ว่าหางบ่แม่นปู
มีหน้าตา
มีหน้าตา หอยมีหน้ามีตา นี่ปอกแปกแล้วอันปอกแปกนี่แสดงว่ามีหน้ามีตา โอ้ปูอยู่นี่ฮะ
นั่นดิโอ้ยขอนซ้อนหมกหอย
ปู ซ้อนเนาะไหนบ่เจ้าตึกตึกเด้อ
เอ้ยตื้อกันแล้วล่ะพวก
<laughs> บ่ว่าหยัง
หอยบ่มีหน้า
หอยมีหน้ามีตาอีกแล้ว
บ่มีหน้าตาในสังคมเลย ไม่มีหน้าตาในสังคมเลย
มาตึกตึกอีกแล้วค่อย มันตึกตึกจังสิแสดงว่าใส่
โอ้ยเจ้าสิตึกไปหาใส่เลย
แสดงว่าใส่
ใส่เลย ใส่เลยตึกอยู่ใส่เลย
หา หาหอยก็เอาระบบสัมผัสเนาะ ใช้ระบบสัมผัสเอา
อันนี้เสียมสัมผัสด้วยค่ะหาหอย
สับขาดไหม
บ่เป็นประสาทสัมผัสเสียมสัมผัสค่ะ
อะไร เอาไหม <laughs> คิดว่ายาเสียว่าหอยเน่ามาไตติโอ้ย เต็มกระเป๋านี่
น่ะเห็นบ่
เด้อ
หลายตัว
มือหนูยังติดกินอยู่เลย
ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ก็หลายเลย
อืม
เอามึงว่ามันเห็นบ่เห็น
แม่น บอกกูลองทั้งสามเจียตีเจียกูบ่เนี่ย ลองมาได้กะว่าบ่ท่านได้ตั้งกอง
ตั้งผู้ตั้งกล้องก็จักกันจังไดติ
ลองมาได้กะว่าท่านได้ตั้งกอง
เออได้ซ้ำนี่ล่ะ
ตัวที่ตั้งกองคอกะบ่กองตั้ง
นี่ล่ะปู ปูได้หลายเด้อปูสี่หนูหอยสอดห้าหกเจ็ดปูปูไหม ปูเจ็ด แปด กับปูด้วยนี่เก้า
ผู้ใดขี่รถเจ้าน่ะปีฟังเสียง
อืมเนาะคือเนาะ
จอดไว้เดี๋ยวนี้
เออออกไปรถเสีย
ยังว่ามันลวกลาบเด้อ
งานนี้บ่แม่นเนาบ่ออมแมมคักๆไอ้ยะ <laughs> ว้าวเลย
เออจอดอีหลี
อืม นี่ปู
นั่น
เสียงเลยแม่แมนเลยเนาะเสียงรถ ไม่ว่าออกไปนี่รถค่อยเสียเด้อจิ
เอาไปตัวเอาเสียงคือหรือ
อืม เทน้ำคือกันละเสียงนะ เนี่ยตะปูหอยนี่มึงพี่น้องละโอ้ยต้นสอน เอาเสียงคือเหลือขี่ไปขี่มาแต่ มันเบิ่นเครื่องหนีบ่ อ่ะปูหอยได้นี่ โอ้ยจังหน่วยหนึ่งสองสามสี่ห้าสิบเอ็ดหน่วยแม่ตะปูนี่ไหม โอ้ยายท้องกับสิเต็มตาแล้วล่ะ พี่น้อง
ไปจี้มือเนาะ
โอ้ย มันน่ะปูอีกแล้วบ่ ปู มันก็ดูนี่ตอนนี้พ่นยังปูคักละ
บ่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 ใหญ่ซ้ำบางหันเนาะซุ้มบางหันจะใหญ่คักเนาะ
โอ้ ยซ้อนพี่น้องมันซ้อนนวลบักหอย
อืมพี่นาเห็นบ่มีกองอยู่ในกระดานแม่น
คุณน่ะจิล่ะ ของอยู่ในป่าอดมือใหม่เข้ามาสิมาถางมองนี่เข้าไปอีกได้นี่เนาะ มันมือใหม่มานี่ เอาบักหอยไปก่อน
ทำไมเข้ามาเข้าเขามาก็ได้เต็มที่เข้ามาทำมาสวยเลย
แม่น มื้อนี้แต่มื้อนี้ข่อยมังมา เที่ยงเกือบเที่ยงเนาะนี่ ลังได้ซ้ำ มาเกือบเที่ยงเนาะ หาต่อหาต่อเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว ไปปะ เดี๋ยวมันใส่กับตาแป๊กเดียวแป๊กเดียวเด้ อันนี้เอียงนี่ โอ้เป็นตัวหน่วยใหญ่ใจ